สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เฮามาพ้อผู้ใช้ประสบการณ์นะครับ สินค้าของเรา CSK สินค้าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผม พี่น้อย อันนี้พี่น้อยนะครับ พี่น้อย เราจะมาสัมภาษณ์แกว่าแกหลังจากแกใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา CSK เซรั่มปลูกผมและครีมหมักผมแล้วเป็นไง ฟังจากพี่น้อยเลยเด้อครับ เชิญครับพี่น้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้ใส่เซรั่มปลูกผมเนี่ยนะคะ แต่ก่อนนี่ผมบาง ผมบาง ผมบางแฮง หลังจากที่ใส่แล้วประมาณ 2-3 อาทิตย์ 2 ถึง 3 อาทิตย์นี่ ผมเริ่มงอกค่ะ เริ่มงอก เห็นได้ชัดเลย จากที่ก่อนที่เฮาบ่ทันได้ใส่ ที่ถ่ายรูปไว้นะคะ มาสังเกตเบิ่งแล้ว ผมงอก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผมขาวก็ตาม แต่ว่าขอให้มันงอก เนื่องจากว่าเฮาก็อายุหลายแล้วนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่พอใจค่ะ พอใจ คืออย่างน้อยๆ มันก็มีผมงอกขึ้นมาจากที่มันร่วง แล้วก็มันบาง บางแฮงจนเห็นหนังศีรษะเฮา ก็พอใจอยู่นะคะ พอใจ ตอนนี้กำลังสิเริ่มใส่ กำลังสิเริ่มใส่ครีมหมักผมพร้อมนะคะ ครีมหมักผมเพื่อขับล้างสารเคมีออกจากหนังศีรษะของเรา อาจจะเกิดจากแชมพูสระผมตามท้องตลาด หรืออาจจะเกิดจากครีมย้อมผมของเราด้วย เพราะว่าเฮาต้องย้อมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผมเฮามันหงอกอายุปานนี้แล้วนะคะ สั่งรอบนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วค่ะ
โอ้ รอบที่ 3 แล้ว
ค่ะ
รอบที่แล้วสั่งไปจักกระปุกครับ จักขวดครับ รอบที่แล้ว
รอบที่แล้วสั่งเซรั่มไปหกขวด แล้วก็ครีมหมักหนึ่ง รอบนี้สั่งเซรั่มไป 10 แล้วก็ครีมหมักก็น่าจะเอาเพิ่มอยู่ค่ะ เพราะว่าลูกค้าอีกคนหนึ่งที่บ่ได้เอามาให้ชมนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เขาใส่ เขาใช้ยี่ห้อเดียว เขาใช้เซรั่มของเราอย่างเดียว
ใช้เซรั่มอย่างเดียวแล้ว
ใช่
ผมเป็นยังไงครับพี่น้อย
แล้วผมเขาขึ้นเยอะมาก เขาได้เอาไรผมมาอวดเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าน้องคนนั้นเขาขึ้นเร็วมาก เพราะว่าเขาอายุยังน้อย ขึ้นไวแล้วก็ขึ้นหลาย เขามาเปิดโชว์เลยค่ะ แต่ว่าขอโทษหลายๆ บ่ได้ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนำ บ่ได้มาการันตีนำว่า อันนี้เซรั่มของเพิ่นนี่ได้ผลอีหลีค่ะ
เซรั่ม CSK นะครับ
ใช่ค่ะ เซรั่มนี่แหละค่ะ ของ CSK นี่ล่ะ
เซรั่มปลูกผม CSK
จากที่ฉันอายุ 57 ปี ฉันบ่คิดว่ามันสิเกิดขึ้นให้งอกขึ้นให้ได้ขนาดนี้ นี่ค่ะ จากตะกี้นี่ หนังศีรษะฉันนี่ บางแล้วก็เห็นผิวเห็นหนังหัวเลยเห็นหนังหัวเหลี่ยมม่องๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้
บางเห็นได้ชัดเจน นี่ครับ
มันงอกแล้วค่ะนี่ งอกขึ้นมาหลายงอกขึ้นมาหลายถ้าลูบลงสิมันสิซี่ขึ้นอยู่ข้างหน้าบ่เคยมีนะคะนี่อันนี้คือหม่องนี่เกิดใหม่เด้อค่ะนี่สันๆนี่ สันๆนี่คืองอกขึ้นใหม่เด้อค่ะนี่อยู่ข้างด้านหน้าตะกี้บ่มี
สุดยอด
ตอนนี้ไล่ผมอยู่ข้างหน้าก็เริ่มขึ้นมาหลายค่ะนี่ นี่ค่ะหยิบขึ้นมาสันๆนี่ถ้าผมเก่านี่มันสิเส้นยาวเนาะค่ะอันนี้ขึ้นใหม่นี่
ครับผม
โอเคเลยค่ะถ้าไผบ่ทันได้ใส่นั่นแนะนำให้ลองมึงเด้อค่ะเด้อลองเปิดใจใส่ผลิตภัณฑ์ CSK ลองมึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องลองมึง
ครับโอ้ยสุดยอดครับพี่น้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ